มักแห้งเด้15
อื
โอ้ยายมักแฮงเด้15
ม
<laughs>
อ๋อครับครับ
ยาย ได้มาจากไหน
ยายมาจากจั่งใด15
ไม่ได้มาจากไหนก็อยากซื้อ15
คิดอยากซื้อ
ฝัน
หืม
เขาตายแล้วมีเลขฝาโลง
นะ
มันเป็นข่าวสด
เอาถามคุณยายหน่อยคุณยาย
พี่มุดไทย
มา
ครับ
คุณยาย
ก็บอกหนูแล้ววันนั้นน่ะเมื่อวานเนี่ย
มันคนละช่อง
อืม
โอ
อะไรนะ
คุณยายคุณยายสวัสดีครับ
้ มันลืมสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับขออนุญาตถ่ายนะยายสอบถามนิดนึงเนาะ
ครับ
มีตัวเลขแนวทางแบบไหนนะครับผม
<laughs>
อืม มีตัวเลขแบบไหนครับคุณยายมาเล่าสู่กันฟังให้หน่อย มาเล่าสู่กันฟัง เป็นยังไงครับความฝันหรือว่าเป็นตัวเลขแบบไหนครับยาย
ไม่ได้ฝันก็คนตายจริงๆเนาะเขาจมน้ำตายนะเขาตายเมื่อวันที่4อ่ะ
อืม เขาเป็นอะไร เขาเป็นอะไรจมน้ำตาย
จ้ะ
เขาเป็นอะไร
ก็ไปหาปลาแล้วก็
เขาไปหาปลา
แล้วมองมันติดขาแกแกก็เลยจมน้ำตาย
อืม อืมมองพันขา
ใช่
แล้วเป็นไงต่อครับ เขามาเข้าฝันเหรอ
ก็ไม่ได้เป็น ไม่ได้ฝัน
เขาไม่เข้าฝันไหมคนตายน่ะ
ไม่ได้ฝันหรอก
นะ
เขามาบอกเลขยายบ่
ก็เรื่องจริงๆ ก็ไม่ได้มาบอกก็อายุเขาก็58ฝาโรงเขาก็382
อ๋อ อืม
จ้าแค่นั้นแหละแต่เขาทำบุญเรียบร้อยแล้ว
ตายไปกี่วันแล้ว
ตายมาตั้งแต่วันที่4เนาะ
ค่ะ
วันนี้วันที่7แล้ว
เลขฝาโลง
เลขฝาโรง382 ลองไปเสี่ยงดูกันแล้วกันเด้อ
อืม ครับ
จะโอเคจะไม่โอเคไม่รู้เด้อ
อืม
<laughs> หมานหมานปังปัง อายุ 58
เกิดพศอะไรคะคุณยาย
อะไรอะ90หรืออะไรเนี่ยยายก็ไม่ค่อย2509มั้ง
อืม
ลองไปเสี่ยงดูกันแล้วกันยายก็ไม่รู้นะว่ามันจะออกหรือมันไม่ออกอันนี้ก็ไม่รู้เด้อ
ก็ไม่แน่เนาะ
จ้าลองไปเสี่ยงดูเอง
ยายเคยถูกไหมสำหรับของคุณยาย
ครับ
เอ้ย
ยายฝันดีไหม
ยายยายมี
ยายถูกงวดที่แล้ว
ยายฝันแม่นไหม
ความฝันบ่
ยายถูก 10 บาท
หืม
ยายมีความฝันบ่
เมื่องวดที่แล้วน้องสาวเขาโทรมาจากสระบุรีบอกว่าฝันเห็นเท่าแก่เก่าตอน
อืม
อืม
ตายอายุเท่าไหร่ยายก็บอกน้องสาวไปว่าอายุ61หวยออก61จริงๆเลย
อืม
อืม
แต่ตัวเองก็ซื้อ10
อืม
บาท
โอ้ยทำไมซื้อน้อยแท้ ฮะ
มันไม่ไหวอ่ะมันไม่มีเงินจะซื้อ10 บาท
อืม
เอาจริงๆเลยออกตรงๆเลยไม่ต้องกลับเลย
61ใช่ไหม
61อ่ะอายุแกตายอ่ะ61อ่ะ
ตรง ตรงตรงเลย
ตรงๆเลย
61ตรงตรง
โอ้ เสียดายทีหลังหวยออก61เลขล่าง
อืม ได้แค่10 บาท
10 บาท40 บาท
โอ้ยถ้าไม่ยืมตังค์คนมีฝันไปซื้อ
คนมีฝันไม่รู้จะไปอยู่ที่ไหนเลย
เนาะ 10 บาทเนาะเอาได้สัก100 200เพราะว่าเนาะ
ไม่เคยซื้อเยอะซื้อแค่เนี้ย
เสียดาย
ซื้อแค่เอาไว้ ลุ้นเอาไว้เชียร์อะไรประมาณนี้แหละไม่ เคยซื้อเยอะ แค่นี้แหละ
แล้ววันนี้
ยายไม่มีอะไร
แล้ววันนี้ยาย
ยายไม่ได้นอนฟงนอนฝันอะไรหรอก
ไม่ฝันบ้างเหรอ ถ้าไม่นอนดีแท้
ไม่เคยนอนฝันเลย
อ๋อนอนหลับอย่างเดียว
มันไม่นอนไม่หลับหรอกแต่มันไม่ฝันน่ะ
อืม
ทำไมไม่ฝันยายยายไปสวดมนต์บ้างสิ
สวดมนต์แต่มันไม่ฝันน่ะก็บอกว่าคนไม่ฝันน่ะดี
โอ้ทำไม นะ มันจะไม่ได้คิดฟุ้งซ่านใช่ไหม
ใช่
นะ
แต่คนฝันเยอะมันฟุ้งซ่านฝันเรื่อยเปื่อยไป
นะ
ไม่ฝันไม่ฝัน
เอาย้ำตัวเลขไอ้คนที่ตายอีกครั้งหนึ่งตัวไหนนะ
อายุแก58 พอดีพอดีฝา
อืม
อืม
โรง382
อืม
แค่นี้แหละ คุณก็ลองไปสลับซื้อเอาเองก็แล้วกัน
อืม
ไม่รู้จะมาหรือไม่มา
2509
นอ
อืม
ตายก็ศูนย์
อืม
จมน้ำน้ำก็1 5 1 5 8ก็ได้เนาะ
อืม งาน
058ก็ได้ แล้วแต่จะตีเอา แล้วแต่แกเป็นคนใบ้ด้วยนะ คนตายอ่ะ
อืม
ใบ้ด้วย ทำบุญเรียบร้อยแล้ว
ทำบุญเพิ่งทำบุญเสร็จเนาะ
จ้า
อ้าว คุณแม่
จ้า
อะไรคุณแม่อะไรน้อยเนาะเผื่อจะได้มาตามอีกถ้าถูกนี่
เย้ไม่ต้องร้องเนี่ยให้
คุณแม่ติ๋ม
อืม
คุณแม่ติ๋ม
คุณแม่ติ๋มโอ้คุณแม่ติ๋ม
FC
FC
คนมีฝันถามคุณ
FC
นะ
ไม่มีฝันก็ได้ ไม่ต้องลงหรอก ยายก็มาอยู่ตรงนี้แหละ
แล้วแม่ติ๋มชอบตัวไหนงวดนี้ชอบของตัวเองมีตัวเลขที่ชอบไหม
เออชอบตัวเองอ่ะชอบ15
นาน15
ชอบ15
อืม
15เอาทำมือให้หน่อยหนึ่ง
1 5
ออกจริงไหมนี่
ไม่รู้ ซื้อ15จะชอบ15
ซื้อไว้เท่าไหร่ละ15นี่
ยังไม่ได้ซื้อเล
โอ้ยโอ้ย
ยวันนี้วันที่7เองโน
มา
7 ใช่ไหม
มี ตังค์ไหมเดี๋ยวเอาคุณสุรินทร์ทีวีให้จาก100
ไม่เอาขอบคุณไม่เอา
ยาย มักเด้หนึ่งหา
เหรอ
พูด
อ๋อ
มักแห้งแห้งบ่
มักแห้ง
อืม
พูดภาษาลาวเป็นบ่
เป็นนิดหน่อยเป็นแต่ภาษาเขมรคนเขมรเนาะ
บ่
อืม
ก็พูดเขมร
ภา
ชอบ 15
เอายาย
ษาเขมร
มักเด้หนึ่งหา ลองเว้าเบิ่ง
มักแห้งแห้ง
มักแห้ง15มักแห้ง15
ยาย
<laughs> จ๊ะ
เว้าให้ผม เดี๋ยวก่อนเด้อ้
โอ
นี่เหรอ
มักแห้ง
เอ้า
มักแห้งเด้15
โอ้ยายมักแห้งเด้15อ๋อครับครับ
ยาย ได้มาจากไหน
ยายมาจากจังไดมา15
ไม่ได้มาจากไหนก็อยากซื้อ15
คิดอยากซื้อ คิดเอานะ
เลข
คิดเอา
ก็งวดที่แล้วมันออก61เลยเนาะงวดนี้มันก็ต้องออก15นะ
มันไม่ไปไกลกันบ่ อยู่ใกล้ๆกันเนี่ยเนาะ
<laughs> คิดเองเออเอง
นักเลงพอ
อย่าไปเชื่อยายมากนะเดี๋ยวหมดพัน
<laughs> อย่าเชื่อยายมากนะเอายาย
มา
อีกเทื่อนึง
15มักแห้ง
มักแห้ง15
อืม
อย่างงี้บ่
ครับ
ตัวเดียวเม็ดเดียวหางเดียว
มักแห้ง 15
เออ
เอ
จัด้ไป
ยเนาะ
ตัวเดียวนะเนาะคุณยายเนาะ
ตัวเดียว
แค่นี้เดี๋ยวสิลงให้นะไหนแล้ว
อ๋อนะครับเลขมักเลขชอบของคุ
ลองดูกันแล้วกัน
ณแม่
จะซื้อเยอะซื้อ10
คุณแม่ติ๋ม
จ้ะ
นะครับ15เม็ดเดียวบอกว่าชอบมากเอานะครับผมเผื่อชอบมากๆเดี๋ยวดูนี่ก่อนนะเผื่อไม่มีโอ้อะไรนี่
อะไรอ่ะ
โอ้โห มันสิ้นปีแล้วนะเนี่ยคุณยาย คุณแม่ติ๋ม งวดนี้
ไม่รู้ดิ
ฮะ
ลองซื้อดู
ลองชูดูเนาะ ตัวเดียวเองเนาะ15 เนาะ
ถ้ารู้อย่างนั้นก็ทุ่มซื้อหน้าซื้อขายไร่ขายนาไป
เฮ้ยไม่ต้องขายหรอก มันไม่มีใครซื้อ
<laughs>
<laughs> 15เม็ดเดียวหางเดียวเท่านั้น
เม็ดเดียว
ชอบก็จัด ขัดก็ผ่าน
ซื้อ 15ซื้อ15ตัวเดียว
15ตัวเดียวใช่ไหมของคุณยาย
จ้ะ
ส่วนเลขที่ของคนตายก็ลองเย็บดูเนาะ
จ้ะ
เอา จัดไปนะครับสำหรับแนวทางของคุณแม่ติ๋มนะครับมื้อนี้เราขายอย่างบุญนี่
จ้ะ
ตำส้มแล้วจะเอาก๋วยเตี๋ยวด้วย
ก็ขายแค่นี้แหละได้วันละ 10-20 บาท
โอ้ ซุปมะเขือ
ซุปมะเขือ20 บาทอนุ20 บาทปลาทอด20บาท
ปลาเข็งทอด
จ้า
โอ้กินกับข้าวเหนียวนี่เนาะ
อะไรเนี่ย
โอ้ยข้าวเหนียวอร่อยอร่อยด้วยนี่คุณยาย ซุปมะเขือ
ซุปมะเขือ 20เผ็ด
มันตะเผ็ดแท้นี่ ฮะนี่ไหม อันนี้มันตะเผ็ดแท้คุณยายใส่พริกเยอะป่ะนี่
ใส่นิดนึงแต่
ฮะ ทำไมมันแดงจึงขึง
มันแดงจึงครึ่งยายใส่นั่นนะยายใส่พริกป่นหน่อย
ฮะ มันแดงจึงขึงเนาะ มันแดงกินเผ็ดได้ผมกินเผ็ดไม่ได้
นะ
เฮงเฮงปังปัง งวดวันที่16 ธันวาคม67
ถ้าถูกก็มาตรงนี้เด้อมาเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวยายเด้อ
ฮะ ถ้าถูกเนาะ15ตัวเดียว
ถ้า15ถูกมาเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวยายตรงนี้
โทรมาเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวคุณยายเลย15เม็ดเดียว จัดไปครับผมขอบคุณครับ
ครับ ครับ ยายเจออาจารย์แล้ว
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยง100%เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม